ช็อปสินค้าของดีทั่วไทยกับพี่ไพรที่ Thailand Postmart
เรื่องต่อมาคุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้เวลาที่เขาจะหลอกกันในโลกออนไลน์ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็เหมือนกับเข้ามาเป็นคนกลางหลอกคนจะซื้อของ
อืม อันนี้ก็มี
กับคนจะขายของถูกไหมครับเนี่ยก็คือการหลอกแค่หนึ่งต่อแต่ปรากฏว่าคราวนี้เขาหลอกไปถึงสามคนเพื่อให้ได้มือถือ
ค่ะ อืม
iPhone ครับมาดูเรื่องนี้กันฮะ เรื่องราวการหลอกนี้ซับซ้อนมากครับและถูกเปิดเผยขึ้นนะฮะเพราะว่าแม่ค้าโทรศัพท์มือถือในกรุงเทพครับชื่อว่าคุณณภัสสรครับร้องเข้ามาในรายการถกไม่เถียงว่าโดนมิจฉาชีพทักเข้ามาในไลน์บอกว่าขอซื้อโทรศัพท์มือถือ iPhone สิบห้า มือสองราคาตกลงกันคุยเรียบร้อย สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเธอก็เลยให้บัญชีธนาคารเพื่อโอนเงินครับเมื่อได้รับเงินเรียบร้อยเธอก็คิดว่าอืมโอนเงินมาเรียบร้อยก็ส่งของทันทีก็เรียกไรดงไรเดอร์มาส่งของไปปรากฏว่าต่อมาไม่นานครับจู่ๆมีผู้ชายคนหนึ่งโทรมาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนรับซื้อรถจักรยานยนต์มือสองบอกว่าโดนหลอกไปเมื่อกี้นี้ให้โอนเงินมาหาบัญชีเธอแล้วบอกเลยว่าตอนนี้เขาเดือดร้อนมากเพราะไม่ได้รถจักรยานยนต์มือสองอยากให้เธอคืนเงินให้หน่อยเธอก็งงสิครับ
อืมคุณผู้ชมเอาทีนี้เพื่อความเข้าใจในเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะทีมข่าวเดินทางไปพบกับคนที่รับซื้อรถจักรยานยนต์มือสองนะคะคุณจิตเอ่อคุณจิตติยาและและก็สามีเขาเล่าเรื่องราวแบบนี้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังมีตัวละครอีกคนนึงที่ถูกหลอกก่อนหน้านี้คือคนที่โพสต์ว่าจะขายรถจักรยานยนต์เรื่องราวจากแม่ค้าขายมือถือคนรับซื้อรถจักรยานยนต์มือสอง
อ่า
พอเห็นภาพไหมว่ามิจฉาชีพรายนี้หลอกเหยื่อทีเดียวสามคนในคราวเดียวกัน
โอ้โห
แล้วก็วันเดียวกันด้วยคุณอาร์มคุณผู้ชมคือแปดพฤษภาคมอ้าวคนแรกที่โดนหลอกคือคนที่ประกาศขายรถจักรยานยนต์ทาง Facebook นะคะมิจฉาชีพไปหลอกยังไงบอกว่าสนใจอยากขอซื้อรถจักรยานยนต์คันนี้ขอเอกสารภาพถ่ายต่างๆหน่อยตกลงราคากันเดี๋ยวซื้อ ห้าหมื่นสี่พัน บาท
นี่
จากนั้นพอได้เอกสารหลักฐานต่างๆมาใช่ไหมเขาไปติดต่อทางออนไลน์กับร้านรับซื้อรถจักรยานยนต์มือสองแล้วหลอกว่าเนี่ยอ้าวเอาเอกสารมาให้ดูรถคันนี้แหละเดี๋ยวจะขายให้ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถ้าสนใจไปรับรถที่กำแพงเพชร
สนสิก็ราคาเต็มมัน ห้าหมื่นสี่พัน เนาะคุณปุ้มเนาะ
ยังไม่หมดเท่านั้นคุณอาร์มคุณผู้ชมขณะเดียวกันเนี่ยเขาติดต่อไปร้านขายโทรศัพท์มือถือทางออนไลน์ขอซื้อ
ยังไม่หมดอีกเหรอ
iPhone สิบห้า มือสองหน่อยตกลงราคาเดียวกันนะกับรถจักรยานยนต์ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทค่ะและขอเลขบัญชีธนาคารจากแม่ค้าขายโทรศัพท์มือถือเพื่อจะโอนเงินให้
อืม อ้าวจากนั้นมิจฉาชีพก็เลยบอกว่าอ้าวพ่อค้ารับซื้อจักรยานยนต์มือสองรถจักรยานยนต์มือสองอ้าวจะขายแล้วแหละเอาเป็นว่าถ้าอย่างนั้นก็อย่าลืมนะเดี๋ยวไปส่งคนเนี่ยไปรับรถจักรยานยนต์ได้ที่จังหวัดกำแพงเพชรเมื่อไปถึงครับคนที่ไปรับรถจักรยานยนต์เนี่ยก็ถ่ายภาพรถจักรยานยนต์ส่งกลับไปให้คนซื้อ เพื่อยืนยันว่าเฮียไม่ถูกหลอกแน่นอน คนขายรถจักรยานยนต์เนี่ยก็เลยส่งเลขบัญชีธนาคารให้กับมิจฉาชีพนะครับ แต่จังหวะนั้นนะคุณผู้ชมครับ มิจฉาชีพเนี่ยไม่ส่งเลขบัญชีธนาคารคนขายรถจักรยานยนต์ไปให้คนที่จะรับซื้อครับ แต่ดันส่งหมายเลขบัญชีของแม่ค้าขายโทรศัพท์มือถือในกรุงเทพไปให้พ่อค้าที่ซื้อรถจักรยานยนต์มือสองแล้วอ้างว่าไม่ต้องโอนมาบัญชีตัวเองในชื่อของเอกสารรถยนต์หรอกรถจักรยานยนต์หรอกเอาเป็นว่าโอนให้แฟนฉันได้ไหมโอนเข้ามาเลย สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทพ่อค้าซื้อจักรยานยนต์มือสองก็เชื่อใจเพราะมีคนไปดูรถแล้วแล้วเห็นว่ารถมันรถจริงปรากฏว่าก็เลยโอนเงินนะฮะเข้าไปในบัญชีที่เขาอ้างว่าเป็นบัญชีของแฟนครับซึ่งก็คือบัญชีของแม่ค้าขายมือถือ iPhone เมื่อแม่ค้ามือถือได้รับเงินก็เข้าใจว่าอ๋อลูกค้าที่ติดต่อมาเมื่อกี้ซึ่งก็คือมิจฉาชีพ
อืม
โอนเงินมาเรียบร้อยแล้วโอนเงินมาฉันก็ส่ง iPhone ให้สิจ๊ะก็เลยนำไปส่งทันทีครับปรากฏว่าพอมิจฉาชีพได้รับโทรศัพท์มือถือก็ออกจากไลน์แชทในการติดต่อครับพร้อมกับบล็อกเบอร์โทรศัพท์แม่ค้าขายมือถือบล็อกไลน์แชทในการคุยกันกับพ่อค้าขายรถจักรยานยนต์มือสองและบล็อกไลน์ติดต่อคนที่จะขายรถจักรยานยนต์ตัวจริงอีกด้วย
อื้อฮื
สรุปแล้วงานนี้เพื่อให้ได้มาซึ่งมือถือ
อ
iPhone สิบห้า มือสอง สามหมื่นกว่าบาทมันหลอกไปถึงสามรายครับ
อ้าวคุณจิตติยานะคะ คนที่รับซื้อรถจักรยานยนต์เนี่ยบอกว่าหลังโอนเงินได้ไม่ถึงชั่วโมง ก็รู้ว่าถูกหลอก ทีนี้พยายามเช็คชื่อเจ้าของบัญชีที่รับโอนเงิน พอรู้ว่าอ้าวขายโทรศัพท์มือถือ จะบอกว่าอย่าเพิ่งส่งมือถือไปให้เขานะ คนสั่งน่าจะเป็นมิจฉาชีพ แต่ไม่ทันแล้วไง ก็เลยบอกอ่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยขอให้แม่ค้าขายโทรศัพท์มือถือเนี่ยโอนเงินกลับมาคืนให้ไหม แต่ฝั่งนั้นก็ไม่โอน ทีนี้ก็เลยมีการไปแจ้งความไว้ที่สภ.บางบัวทองค่ะ ฟังเสียงคุณจิตติยาคนนี้เป็นคนรับซื้อรถจักรยานยนต์ค่ะ
เราก็เลยรีบทักรีบโทรไปหาเขาเพื่อเตือนภัยว่าเออกำลังโดนโดนมิจฉาชีพหลอกนะให้ให้หยุดการขนส่งไว้เลยว่าไม่ต้องส่งโทรศัพท์ให้เขาเดี๋ยวหนูจะไปดำเนินคดีตอนเช้าแล้วพี่ค่อยเอาเงินยอดเงินมาคืนหนูก็ได้อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะใช่แล้วตัวผู้เสียหายเขาน่าจะบอกว่าหนูไม่รู้เรื่องหนูหนูหนูแค่ขายโทรศัพท์ของหนูอะพี่หนูก็เลยถามว่าแล้วพี่ส่งโทรศัพท์ที่ไหนคะมีเบอร์ไหมมีหน้าหน้าคนรับไหมเขาบอกไม่มีเลยมีแต่ location ที่เขาให้หนูไปส่ง
อ้าวคุณผู้ชมครับคือเรื่องนี้ต้องฟังให้ดีนะครับเพราะอาจจะเกิดขึ้นกับเราก็ได้โดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าแบบนี้นะฮะทางด้านคุณณภัสสรครับแม่ค้าขายโทรศัพท์มือถือก็บอกว่าอ้าวแต่ตัวเธอเองเนี่ยไม่ได้โกงใครนะคือมิจฉาชีพเนี่ยก็มาหลอกเธอเหมือนกันนะเพียงแต่ว่าเขาเนี่ยเหมือนกับทำการซื้อขายกับมิจฉาชีพไงแล้วก็มีคนโอนเงินมาเรียบร้อยแล้วก็เลยส่งมือถือไปแบบนี้เธอต้องทำไงอ่ะเธอก็เลยไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สน.สายไหมเช่นกันครับ
อืม โอ้โฮ
ก็มีผู้เสียหายเขาทักมาหาหนูว่าเขาได้โอนเงินยอด สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท เป็นยอดที่การซื้อรถ พี ซี เอ็กซ์ ปี สองพันสิบแปด หนูก็เลยถามไปว่าอ่าหนูไม่หนูไม่ได้ขายรถนะ หนูไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย หนูขายโทรศัพท์อย่างเดียว เขาก็เลยแจ้งว่าเขาจะขอดำเนินคดีความยักยอกทรัพย์กับหนู หนูก็เลยบอกว่าเอ้า ไปยักยอกทรัพย์ได้ยังไง หนูก็คือเถียงขาดใจไปเลยแล้วตอนนี้ก็คือรอดูสถานการณ์
ในแง่ของคดีความนะครับทีมข่าวเย็นประเด็นร้อนนะพี่จุสันติวิธีก็เลยแนะนำว่าผู้เสียหายทั้งสองรายคือตัวแม่ค้าขายรถจักรยานยนต์มือสองรับซื้อ
อืม
แล้วก็คนเนี้ยที่ขายมือถือเนี่ยนะฮะอย่าลืมไปนะครับติดต่อกับทางตำรวจด้วยแนะนำเลยครับกับตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าสอทเพราะเชี่ยวชาญในเรื่องการแกะรอยคนร้ายทางออนไลน์กันได้ซึ่งวันนี้ครับคุณณภัสสรก็ได้มีการเข้าพบกับตำรวจสอทหนึ่งนะครับโดยพลตำรวจตรีชัดปันธการคล้ายคลึงผู้บังคับการตำรวจสอทหนึ่งก็ได้คำแนะนำในการแจ้งความไปยังพื้นที่เกิดเหตุเพื่อช่วยในการติดตามคนร้ายนะครับแต่เบื้องต้นนะคุณผู้ชมครับถ้าเจอแบบนี้เอาจริงๆคือเราเป็นแม่ค้า
อื้อฮือ
iPhone เนี่ย
เออ
เราก็รับเงินเข้ามาแล้วก็ส่งของไปแล้ว
อืม อืม
ถ้าเราโอนเงินกลับไปให้ผู้ค้ารถจักรยานยนต์มือสอง
อืม ๆ
เราก็โดนหลอกอยู่คนเดียวสิ
อ้าว คือ คือเหมือนกับเป็นผู้เสียหายหมดอะ แต่ฝั่งหนึ่งก็บอกว่า อ้าว แม่ค้าขายโทรศัพท์มือถือ ถ้าไม่โอนเงินเนี่ย แจ้งความนะ ยักยอกทรัพย์นะ
อ่า
งงนะเนี่ยเรื่องนี้คุณผู้ชม ถามคนนี้ดีกว่าอาจารย์สงกาญนะคะ
เออ
มิสเตอร์ฆ่าโง่ เรื่องนี้จะยังไงคะเนี่ยสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับพี่ปุ้มสวัสดีครับน้องอาร์มเดี๋ยวต้องมาไล่สายดูกันว่ามันมีความผิดฐานอะไรบ้าง
โอ้ ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับกระผมสงกาญ อัจฉริยทรัพย์หรือมิสเตอร์ฆ่าโง่ในข่าวเย็นประเด็นร้อนท่านผู้ชมครับมาดูกันว่าในเรื่องนี้จะมีความผิดทางอาญาอะไรบ้างท่านผู้ชมครับการที่มีใครก็ตามมาหลอกเรานะครับโดยหลอกด้วยลักษณะว่าส่วนตัวส่วนตัวหรือหลอกกันอย่างเช่นมีคนเอาพระเครื่องมาบอกเป็นพระแท้และเสร็จแล้วเราหลงเชื่อว่าเป็นพระแท้แล้วจ่ายเงินไปครั้นต่อมาเราไปตรวจสอบที่สมาคมที่ตรวจสอบเรื่องพระเครื่องปรากฏว่าเป็นพระปลอมอย่างนี้ดำเนินคดีฐานฉ้อโกงได้ครับผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสี่หนึ่งครับโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับแต่ในเรื่องนี้ครับท่านผู้ชมครับต้องบอกท่านผู้ชมครับสามารถนำไปใช้ได้ถ้ากรณีมีใครมาหลอกเรามีการโฆษณาทาง Facebook นะครับทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ซึ่งประชาชนทุกคนสามารถเข้าถึงได้นั้น ถ้าเขามาหลอกเราก็จะมีความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ฉบับที่สองพศสองห้าหกศูนย์ตามมาตราสิบสี่บวกอนุหนึ่งครับก็คือการหลอกทางคอมพิวเตอร์นั้นโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับซึ่งตามอนุหนึ่งบอกว่าโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงในการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือแต่บางส่วนหรือข้อมูลอันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนหลายท่านก็ถามว่าอาจารย์ถ้าเขาส่งแชทมาส่วนตัวส่วนตัวแบบเนี้ยมันจะเข้าตามอนุหนึ่งหรือเปล่า ไม่เข้าครับแต่มันจะเข้าตามวรรคท้ายตามมาตราสิบสี่นี่นะครับวรรคท้ายบอกว่าถ้ากรณีเขาเนี่ยหลอกเราส่วนตัวส่วนตัวเช่นทางแชท ทางแอปพลิเคชัน ไลน์ นั้นอันนี้จะมีโทษตามวรรคสองนะครับโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเวลาเราไปแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนครับ เราแคปภาพโปรไฟล์ที่เขาหลอกเรารวมทั้งข้อความที่มีการโพสต์ขึ้นรวมทั้ง ข้อมูลต่างๆเพื่อประกอบการสืบสวนสอบสวนให้กับพนักงานสอบสวนได้ครับนอกจากนี้แล้วท่านผู้ชมครับเวลาตำรวจจับกุมตัวผู้ต้องหาได้นั้น ตำรวจถ้ามีหลักฐานเพียงพอก็จะทำความเห็นสั่งฟ้องเสนอไปยังพนักงานอัยการเมื่อพนักงานอัยการดูพยานเอกสารหลักฐานแล้วว่าหลักฐานพอฟ้องก็จะนำตัวผู้ต้องหาส่งฟ้องศาลซึ่งสถานะของผู้ต้องหานั้นก็จะเปลี่ยนเป็นจำเลยครับและขั้นต่อมาถามว่าเอาอย่างนี้จะเรียกค่าเสียหายยังไงเรียกได้ครับกรณีที่คดีนำตัวจำเลยฟ้องต่อศาลแล้วนั้นนะครับก็สามารถเขียนคำร้องตามปวิอาญามาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง ได้ครับขอให้ศาลมีคำพิพากษาในส่วนแพ่งไปกับคดีอาญาได้เลยไม่ต้องไปฟ้องร้องใหม่ครับคราวนี้มาเข้าเรื่องอีกเรื่องหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ จำหลักไว้เลยนะครับถ้าเราจะซื้อของใครก็ตามนะครับไม่เป็นนาฬิการถยนต์นะครับหรือทรัพย์สินใดก็ตาม ถ้าเราจะซื้อต้องซื้อจากแหล่งที่เขาเนี่ยขายของชนิดนั้นพี่ปุ้มน้องอามครับมิฉะนั้นเราสุ่มเสี่ยงโดนคดีข้อหารับของโจรสิครับตามประมวลกฎหมายยามาตราสามห้าเจ็ดครับโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเพราะกฎหมายบอกว่าผู้ใดนะครับรับไว้ด้วยประการใดหรือรับซื้อไว้รับรับจำนำซึ่งทรัพย์ที่ได้มาจากการกระทำผิดลักทรัพย์วิ่งราวทรัพย์ยักยอกทรัพย์นะครับรวมทั้งเจ้าพนักงาน ยักยอกเนี่ยนะครับก็จะผิดฐานรับของโจร
อืม
ดังนั้นฝากกันไว้นะครับเวลาซื้อของจากบุคคลหนึ่งบุคคลใดถ้าเราไม่รู้ที่ไปที่มาอย่าไปซื้อเด็ดขาดครับท่านอาจจะถูกดำเนินคดีอาญาได้ครับ
อุ๊ยน่าสนใจมากเลยครับ
อืม
นะครับ
เพราะว่าหลอกขั้นแรกเนี่ยคือหลอกให้โอนเงินมา นี่ก็คือของโจรแล้วถูกไหมฮะ
ถูก ถูกครับท่านหลอก
แล้วเอาของโจรนั้นไปซื้อมือถือ
โอ้ไปกันใหญ่เลยนะครับต้องไล่สายกันให้ดีนะครับว่า
ซับซ้อนซับซ้อน
ฮะ
ทรัพย์นั้นเวลาเราจะซื้อต้องรู้แหล่งที่ไปที่มา
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่เห็นของถูกมาปั๊บรับซื้อไว้คุกเลยนะครับ
อื้อฮือ
อืม
ฝากกันไว้ครับ
ถึงว่าเมียเมียเลยบอกว่าอย่าไปซื้ออะไรเยอะเลย
อย่าไปซื้อไปซื้อเลยครับอันตรายครับ
เก็บเงินให้เมียดีกว่า
มีหน้าเงินไม่อยู่กับเราเลยสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ พี่สงกรานต์ครับ
ค่ะอาจารย์คะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ
ช็อปสินค้าของดีทั่วไทยกับพี่ไพรที่ Thailand Postmart